หัวใจสำคัญของเศรษฐกิจไทยที่ไม่สามารถเติบโตได้เช่นอดีตที่โต 5% 7% ปัจจุบันโตอยู่ระดับ 1.5 2% หัวใจสำคัญคือเรามีปัญหาเชิงโครงสร้าง และปัญหาเชิงโครงสร้างนั้นติดกับดักหลายหลายเรื่อง
ครับ
กับดักเรื่องหนี้กับดักเรื่องไอ้ผู้สูงวัยอย่างพี่โอกับดักเรื่องทักษะของมนุษย์
อ่า อ่า
กับดักเรื่องของเทคโนโลยี
คนที่สรุปเรื่องนี้นะฮะ
ครับ
บอกว่า ปัญหาเนี่ยโครงสร้างของไทยเนี่ยปัจจุบันติดกับดัก4เรื่อง
ครับ แน่นอนครับไอ้เมื่อจัด Thailand Economic Outlook ที่จัดเมื่อวันที่ 9 ที่ผ่านมามี 2 รัฐมนตรีว่าการไปร่วมในเวที ท่านแรกเนี่ยท่านรองนายกและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง
หัวหน้าทีมเศรษฐกิจ
หัวหน้าทีมเศรษฐกิจดรเอกนิติ นิติทัณฑ์ประภาสและดรเอกนิตินั้นบอกว่าประเทศไทยนั้น ติดกับดัก 4 ด้านครับ
เพราะฉะนั้นวันนี้ผมว่าปัญหาอยู่เยอะมาก แต่ถ้าผมมาจะมองวิเคราะห์อย่างเป็นระบบเนี่ย ผมมองปัญหาใหญ่ๆอยู่ ที่เรียกว่ากับดักเนี่ยอยู่ 4 อัน เราโตลดลงมามันเกิดจากอะไรที่เราบอกว่าประเทศไทยเนี่ยจะกลายเป็นประเทศ ที่ติดอยู่ใน middle income trap คือกับดักรายได้ปานกลางของเราเนี่ย ที่ไม่สามารถไปเป็นประเทศที่พัฒนาแล้ว high income ได้เนี่ย อันที่หนึ่งผมคิดว่ามันคือกับดักเรื่องการลงทุน การลงทุนของประเทศไทยในอดีตเนี่ยก่อนปี 40 เนี่ย สัดส่วนของ GDP เนี่ยเราลงทุนประมาณทั้งภาครัฐและเอกชนลงทุนประมาณ 40% 40 กว่าเปอร์เซ็นต์ หลังวิกฤตปี 40 ประเทศที่เจอวิกฤตในช่วงนั้นเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นเกาหลีใต้ อินโดนีเซียที่เจอวิกฤตหลังจากเราใกล้ๆกัน การลงทุนกลับมาเกือบเท่าเดิมแล้ว แต่ประเทศไทยเนี่ยทุกวันนี้ยังการลงทุนอยู่แค่ 20 กว่าเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเอง หายไปครึ่งหนึ่ง เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราไม่มีการลงทุน เราคิดถึงธุรกิจนะครับ เราเป็นเครื่องจักรเก่าๆใช้เครื่องจักรเก่าๆไปเรื่อยๆไม่มีการลงทุนใหม่เราจะเอาที่ไหนไปโต อันนี้คือกับดักที่หนึ่ง กับดักที่สอง คือกับดักเรื่องคน ประเทศไทยเราเนี่ยมีกับดักเรื่องคนจากโครงสร้างในอดีตคนเราเกิดเยอะ เราก็มีกำลังแรงงานขึ้นมาแต่คนเหล่านี้ที่เกิดเยอะในยุคเบบี้บูมวันนี้กำลังจะเป็นคนแก่ โครงสร้างของ กับดักคนเนี่ยคนแก่ก็คือตามมาตรฐานสากลที่บอกเกิน 60 เนี่ย วันนี้เรามีอยู่ 20% ของประชากรไทย 1 ใน 5 เดินไป 1 ใน 5 เนี่ย จะเจอคนที่เกิน 60 ซึ่งอาจจะจริงเดี๋ยวนี้ไม่ได้แก่นะครับ แต่อย่างน้อยเขาเกษียณแล้วเขาไม่มีรายได้ที่ท่านนายกถึงพูดว่าอาจจะต้องขยายอายุเกษียณ เพราะว่าการที่เขาไม่มีรายได้ ก็แปลว่าอย่างคนที่เกษียณออกมาเนี่ยเคยมีรายได้หายไป และคนในระบบที่มีเงินบำนาญมีเงินที่ดูแลหลังเกษียณเนี่ย จะบอกว่าน้อยมาก ต้องบอกว่า ทุกวันนี้เนี่ยคนที่มีระบบดูแลหลังเกษียณเนี่ยประกันสังคมซึ่งรายได้ก็หายไปเยอะ แต่ก็ยังพอมีรายได้มีอยู่ประมาณ10กว่าล้านคน ระบบราชการสัก3ล้านคน เอกชนที่มีกองทุนสำรองเลี้ยงชีพก็ประมาณ1ล้านคนที่เหลือไม่มีอะไรเลย นั้นรายได้หายแต่รายจ่ายเยอะเจ็บป่วยก็ต้องไปพึ่งรัฐกลายเป็นปัญหาหนี้สาธารณะต่ออีก นี่คือ กับดักที่2คือกับดักเรื่องคน คนปริมาณคนก็น้อย คนเกิดน้อยคนแก่เยอะ แถม ยังมีปัญหาก็คือว่า คนที่เกิดมาใหม่เนี่ยเรียนหนังสือก็ไม่ตรงกับความต้องการ เพราะฉะนั้นคนน้อยแล้วความต้องการ ผลิตแรงงานออกมาไม่ตรงกับความต้องการที่โลกยุคใหม่เขาเปลี่ยนไป อันที่3คือกับดักเรื่องเทคโนโลยี ในช่วง 3-4 ปีที่ผ่านมาเทคโนโลยีมันเปลี่ยนไปเยอะมาก เราเคยอยู่กันปรับตัวกันใช้อนาล็อกมีเวลา ในการปรับตัวเยอะ ช่วง 5 ปีหลังเนี่ย เรามีเรื่องดิจิทัลเราถึงเกิดคำว่า digital transformation เยอะ คือเอามาใช้ดิจิทัลมาแทน แต่วันนี้มันก้าวข้ามไปอีกอันหนึ่งแล้วเป็น AI ซึ่งมันพัฒนาไปเยอะมากมันทำงานแทนคนได้แต่มันก็มีโอกาสจากคนเราน้อยถ้าเราไปพัฒนาในเรื่องเทคโนโลยีได้ดีเนี่ยมันจะช่วยตอบโจทย์การที่คนไม่พอได้ สำหรับประเทศไทย อันนี้ก็คือกับดักเรื่องเทคโนโลยีที่มันก้าวกระโดดไปมาก เราจะทำยังไงให้คนไทยเนี่ยเข้ามาสู่ในสิ่งเหล่านี้ผมถึงพูดถึงเรื่องคนละครึ่งถึงจำเป็นที่จะต้อง plus ขึ้นมาคือ plus เรื่อง reskill เรื่องการใช้ดิจิทัลดิจิทัลเป็นสิ่งที่ดี แต่ขณะเดียวกันมันก็อาจจะไม่เกิดประโยชน์เลยก็ได้ เพราะไม่ได้ใช้ให้เกิดประโยชน์มันถึงเน้นเรื่องการพัฒนาทักษะในคนละครึ่ง plus ให้คนไทยส่วนใหญ่ ที่เข้าอยู่ในระบบเนี่ยเขาได้เรียนรู้เรื่องนี้ นี่คือกับดักที่3กับดักที่4เนี่ยซึ่งเป็นกับดักที่ทุกคนรู้กันอยู่คือกับดักหนี้ ผมเรียกว่ามีหนี้3ขา ขาที่1คือหนี้ครัวเรือนที่คุณฉายบอก หนี้ครัวเรือนก็สูงมากทำให้คนไทยโดยเฉพาะคนระดับล่างเนี่ยเป็นหนี้เยอะ ถ้าเราไม่แก้ตรงนี้เนี่ย เขาต้องโดนภาระทั้งต้นทั้งดอก เพราะฉะนั้นเขาไม่มีทางที่จะมีรายจ่ายเพิ่มขึ้นเงินเดือน 10,000 บาท 20,000 บาท โดน ผ่อนต้นผ่อนดอกเข้าไปเนี่ย10,000 กว่าบาทก็เหลือเงินใช้น้อยลง ไปกู้นอกระบบดอกเบี้ยสูง ก็ยิ่งทำให้เงินเหลือน้อยลงเรื่อยๆงั้นเขาไม่มีทางมีกำลังซื้อ พอกำลังซื้อหายวันนี้เริ่มกระทบ SME รายเล็กรายย่อย แบงก์เองก็พยายามระมัดระวัง เพราะ SME ตอนนี้ก็คือ จากปัจจัยหลายอย่างก็เข้าไม่ถึงแหล่งสินเชื่อ แล้วมัน อาจจะเริ่มถ้าเราไม่แก้กับดักเนี่ยมันจะเริ่มลามมารายใหญ่ ซึ่งวันนี้รายใหญ่ต้องบอกว่าในอดีตเนี่ยตอนวิกฤตปี 40 เกิดปัญหาที่รายใหญ่ ที่ไปกู้หนี้ต่างประเทศมาเยอะ แล้วก็เป็นภาระณตอนวิกฤตปี 40 แต่วันนี้เกิดจากข้างล่าง แต่ก็รายใหญ่ ถ้าไม่เข้ามาช่วยดูแลก็จะเขาก็ถูกกระทบอยู่ดี เพราะก็คือดีมานด์กำลังซื้อก็จะหาย ซึ่งก็คนงานของเขาถูกกระทบ นี่คือสิ่งที่ถ้าเราไม่แก้ปัญหากับดักเหล่านี้เนี่ย ไม่มีทางพ้นออกจากแทร็ปนี้ได้เลย
เห็นด้วยไหมสี่ด้านหลักๆนะ
ครับอาจจะมี
ติดที่ท่านรองนายกบอก
ผมว่ามีอีกด้านหนึ่งที่ท่านรองนายกไม่พูดถึงนั่นคือกับดักการเมือง
กับดักเรื่องทุจริตคอร์รัปชันการเมืองเนี่ย
การเมืองเนี่ยเพราะอย่าลืมนะครับการเมืองเป็นอุปสรรคของประเทศและการพัฒนาเศรษฐกิจในช่วงระยะเวลา
การเมืองเนี่ย
20 ปีที่ผ่านมานะ
เสียโอกาสไปเยอะถ้าเทียบกับอินโดนีเซียเมื่อก่อนนะพอการเมืองนิ่งปั๊บกระโดดเลยนะ
ใช่
ผม
เวียดนามก็การเมืองนิ่งไหมก็นิ่งนะ
ว่าเราอย่าไปโทษเรื่องอื่นเลยครับเราโทษเรื่องของการเมืองและผู้นำในการบริหารประเทศนี่ครับทำตัวเองให้เป็นแบบอย่างกับดักต่างๆก็แก้ไขได้
นั่นคือ4กับดักในมุมมองของท่านรองนายกรัฐมนตรีดร.เอกนิติ นิติตันประภาสรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์คุณศุภจีนะฮะสุธรรมพันธ์เพิ่งเป็นรัฐมนตรีป้ายแดงใหม่ๆล่าสุดก็มองถึงกับดักเหมือนกันบอกว่าแนวทางที่จะเคลื่อนนี้จะเคลื่อนในทิศทาง3ด้าน
ครับ
7นโยบายครับ
มีเจนนโยบาย
ในมุมของกระทรวงพาณิชย์ที่เราสามารถที่จะทำได้เนี่ยก็ล้อไปเลยค่ะกับ นโยบายของภาครัฐนะคะก็คือกระตุ้นสั้นได้ยาวกระจายตัวแล้วก็ต้องการที่จะมี Quick Win ในการที่จะออกมาเป็นแผนกระตุ้นเศรษฐกิจให้ได้ในมุมของกระทรวงพาณิชย์เนี่ยเรามีทั้งหมด7นโยบาย3ยุทธศาสตร์มีตั้งแต่ในเรื่องของการเสริมรายได้มีตั้งแต่ในเรื่องของการสร้างตลาดใหม่ขยายตลาดใหม่แล้วก็มีทั้งในเรื่องของการที่จะลดในเรื่องของค่าครองชีพในเรื่องของการเสริมรายได้โดยเฉพาะรายได้ที่มาจากภาคเกษตรเนี่ยสิ่งที่เราทำได้ตอนนี้ที่ทำไปแล้วก็คือโครงการที่ช่วยลดต้นทุนก็คือในเรื่องของปุ๋ยนะคะในเรื่องที่ช่วยเป็นโครงการธงเขียวให้กับประชาชนชาวเกษตรกรด้วยแล้วก็พยายามที่จะดูในเรื่องของ อุปสงค์อุปทานในเรื่องของ demand supply แล้วก็พยายามจะดูดซับ supply ออกมาอย่างช่วงนี้เป็นช่วงที่ข้าวกำลังจะออกมาอย่างที่ฉันได้มีการแถลงเป็นนโยบายและให้ข่าวไปแล้วปีนี้เรามีข้าวที่ต้องดูแลเนี่ย ผลผลิตของเราอยู่ที่ประมาณ 25.8 ล้านตัน ดังนั้นนโยบายที่เราจะต้องดูก็คือว่าทำอย่างไรสต็อกที่มีอยู่เนี่ยถึงจะสามารถได้ราคาที่ดีที่สุด เราก็มีการทำงานร่วมกันกับสมาคมธนาคารนะคะ เพื่อที่จะช่วยให้ดอกเบี้ย ที่ต่ำมากกับทางชาวนาให้ยังเก็บทางเกษตรกรเนี่ยให้ยังเก็บ ในเรื่องของข้าวไว้อย่าเพิ่งขายมาในช่วงที่ข้าวล้นโลก วันนี้เนี่ยในโลกเนี่ยมีสต็อกข้าวอยู่ 187.3 ล้านตัน ในนี้มีข้าวที่มาจากอินเดียประมาณ 20 ล้านตัน ซึ่งเขาทุ่มออกมา เพื่อที่จะขายทำให้ราคาของข้าวเนี่ยถูกกดดัน เพราะฉะนั้นเรามีอยู่ 1.8 ล้านตันที่ต้องบริหารจัดการ ก็ทางกระทรวงพาณิชย์เป็นปลายน้ำ ดังนั้นเราก็จะพยายามที่จะดูแลในเรื่องของการระบายสต็อกข้าวในราคาที่เหมาะสมให้ได้มากที่สุด ส่วนในเรื่องของการสร้างแล้วก็ขยายตลาดใหม่ ปัจจุบันนี้เนี่ยเรามี FTA ที่เราได้เซ็นไปแล้วนะคะ แล้วก็ เริ่มที่จะใช้แล้วเนี่ยอยู่ 14 ฉบับ ใน 14 ฉบับเนี่ยมีทั้งหมด 18 ประเทศ เราเพิ่งเซ็นเพิ่มมาในปีนี้เนี่ยที่ EFTA EFTA นี่ก็คือ 4 ประเทศที่ยุโรปนะคะ มีเนเธอร์แลนด์ ไอซ์แลนด์ สวีเดน สวิสนะคะ ไม่ใช่สวีเดนค่ะ มีสวิส แล้วก็มีลิกเทนสไตน์ 4 ประเทศ ถามว่าจริงๆแล้ว 4 ประเทศนี้เขาเป็นประเทศที่ใหญ่มากในการนำเข้าหรือว่าเราส่งออกไปให้เขามากหรือไม่ ไม่ใช่ แต่ว่าเขาจะเป็น benchmark และเป็นมาตรฐานที่ดี เพราะจะเป็น FTA ฉบับแรกที่เราเซ็นที่ยุโรป ดังนั้นถ้าเราอยากจะปิด FTA ยุโรปให้ได้ภายในสิ้นปีนี้ หรือต้นปีหน้าเนี่ยเราจำเป็นที่จะต้อง execute หรือว่าใช้สิทธิประโยชน์กับ AFTA เนี่ยให้รวดเร็วที่สุด ซึ่งเรื่องนี้ก็กำลัง จะทำต่อนะคะ เพราะว่าเราเซ็น FTA มาแล้วต้องทำให้เกิดผลดังนั้นก็ท่านผู้ประกอบการท่านเอกชนเรามี FTA เยอะแล้วต้องใช้นะคะ เป้าใหม่ของเราเนี่ยในแง่ของ FTA เนี่ยเรามีอยู่ 2 ตัวที่ปีนี้หรือว่าภายในต้นปีหน้าเราจะทำให้ได้ก็คือเรื่องของ FTA กับ EU ในเรื่องของ FTA กับเกาหลีใต้นะคะ ซึ่งเราก็พยายามที่จะมีอย่างน้อย Joint Agreement ในการที่เราไปพบกันที่ APEC เพราะว่าปีนี้ APEC จัดที่ประเทศเกาหลีใต้ประมาณนี้นะคะ เพราะฉะนั้นตลาดใหม่ก็มีแต่ตลาดใหม่เนี่ยรอเฉพาะเรื่อง FTA ไม่ทัน อย่างตลาดที่เราสนใจที่อยากจะเข้าเป็นตลาดใหม่เนี่ยก็จะมีทั้งเอเชียใต้ยกตัวอย่างที่อินเดีย ซึ่งมีกำลังซื้อในหลายๆสินค้าของเรานะคะแล้วก็ที่ซาอุดิอาระเบีย ตะวันออกกลาง UAE แอฟริกา แล้วก็ลาตินอเมริกา สิ่งที่เราต้องการจะทำล่วงหน้าก็คือว่าก่อนที่เราจะไปยกตัวอย่างอินเดีย หรือก่อนที่เราจะไปซาอุดิอาระเบียเนี่ยเราต้อง match คุยกันก่อนว่าเราจะขายสินค้าอะไรและใคร องค์กรอะไร บริษัทอะไร แล้วขาขายของเราเนี่ยคือใคร องค์กรไหน เอกชนคนไหน แล้วทำการบ้านไปก่อน เหล่านี้ก็เป็นตลาดใหม่ที่ต้องไป ซึ่งก็ต้องขอความ ร่วมมือจากทางสมาคมธนาคารด้วยนะคะ ว่าตลาดใหม่ๆเหล่านี้เนี่ยเราต้องการแหล่งทุนในการที่จะไปด้วยกันนะคะ ให้เป็น source of fund ให้กับผู้ประกอบการที่สามารถที่จะไปถึงแล้วสามารถทำ transaction ได้เลย อันนี้ก็เป็นความตั้งใจที่จะตั้งใจเปิดในเรื่องของตลาดใหม่ ส่วนในเรื่องของการลดภาระค่าครองชีพ ท่านอาจจะเห็นข่าวบ้างแล้วนะคะ เรื่องโครงการมหกรรมธงฟ้าเนี่ยยังไงเราทำแน่นอน แล้วก็จะทำต่อเนื่อง ปีปีหนึ่งเราทำประมาณ 1,300 กว่าครั้งนะคะ ปีนี้ก็จะมีมหกรรม เพิ่มเติมมากขึ้น โดยเฉพาะลงไปที่จังหวัดชายแดนกัมพูชา เพื่อจะช่วยให้ประชาชนในพื้นที่เนี่ยลดค่าครองชีพด้วย แต่อีกเรื่องหนึ่งที่ได้มีการเริ่มต้นแล้วก็กำลังจะ ประกาศเป็นทางการให้มีการใช้ก็คือการเรื่องดูแลในเรื่องของสุขภาพในเรื่องของยาค่ายา โดยที่เราไม่ได้ไป ลดค่ายาหรือไปออกกฎให้ทาง โรงพยาบาลเอกชนลดค่ายานะคะ อันนั้นเนี่ยไม่ได้เป็นความตั้งใจ สิ่งที่เราทำคือเราทำงานร่วมกันกับ สมาคมโรงพยาบาลเอกชน ในการที่จะให้เครือของโรงพยาบาลที่เขามีความพร้อม และมีความตั้งใจที่อยากจะเข้ามาร่วมโครงการนี้เข้ามาอยู่ด้วยกัน ซึ่งปัจจุบันนี้เนี่ยเราได้ทั้งหมดเนี่ยสมาคมโรงพยาบาลเอกชนได้มีอยู่ 11 เครือ ปัจจุบันนี้เนี่ยหลังจากที่เราประกาศไปวันแรกเรามีอยู่ 5 เครือ วันนี้เราได้มาละ 9 เครือนะคะก็จะ มีคนที่เข้ามาร่วมเนี่ยอย่างน้อยก็ 300 กว่าแห่ง ซึ่งเหล่านี้ค่ะมันจะช่วยทำให้สามารถลดในเรื่องของค่าครองชีพได้ โครงการนี้สามารถที่จะลดค่าครองชีพให้ประชาชนในเรื่องที่อยู่ในหมวดของยาเนี่ย ถึง 30,000 กว่าล้านบาท ซึ่งก็เป็นความตั้งใจที่เราจะทำเรื่องนี้ แล้วก็สุดท้ายคือในเรื่องของ7 จังหวัดที่ชายแดนระหว่างไทยกัมพูชา เราก็มีการส่งคนเข้าไปทำ มหกรรมธงฟ้าทำเขาออกมานอกพื้นที่ด้วยนะคะ ก็คือเอาสินค้าที่อยู่ตรง ชายแดนเนี่ยมาขายที่อื่นด้วย โดยที่เราทำงานร่วมกันกับทางไปรษณีย์ไทย ในการที่จะช่วยส่งค่าสินค้าให้ subsidize ในเรื่องของการส่งค่าสินค้าให้ทั่วประเทศอันนี้ก็เป็นอันหนึ่งที่เราตั้งใจจะช่วย แล้วก็ดิฉันก็ให้เป็นนโยบายไปกับพาณิชย์จังหวัด ให้ทำงานร่วมกันกับสภาหอการค้าที่แต่ละจังหวัด ว่าไปดูว่ามีสินค้าอะไรที่เราสามารถจะต่อยอดสร้างแบรนด์สร้าง value มากยิ่งขึ้น อันนี้ก็เป็นมาตรการที่เราตั้งใจจะทำแล้วทุกอย่างเนี่ยไม่ต้องใช้เวลาเยอะมาก ใช้เวลา 4 เดือนข้างหน้าเนี่ยเราน่าจะเห็นผลได้เป็น Quick Big Win ตามนโยบายกระตุ้นสั้นได้ยาวกระจายตัว
ดูแล้วก็เหนื่อยนะ
เหนื่อยขนาดคุณเอกนิตินิติทัณฑ์ประภาสนะ
ครับ
ขึ้นไปพูดเวทีพี่วีนี่นะ
ครับ
เวทีกรุงเทพธุรกิจบอกว่าเพิ่งทำมา1 อาทิตย์นึกว่าทำไปแล้วหลายเดือน
ใช่
ได้ข่าวน้ำหนักลดไป4 กิโล
ผมว่านะทั้งสองรัฐมนตรี
ครับ
ที่ตอนนี้กำลังกลายเป็นความหวัง
อืม
เอกนิตินิติทัณฑ์ประภาส
ครับ
ศุภจีสุธรรมพันธ์ ทำอย่าเยอะเลยครับประกาศตนเลยเรามีเวลา4
อืม
เดือนจะเห็น4 เรื่อง
อืม
4 เรื่องนี้คือ1 2 3 4ทำให้จบ
นี่เอาตัวอย่าง Big Quick Win ของกระทรวงพลังงานเขาทำ 4 เรื่อง
ทำเลย อย่าทำเยอะครับเพราะไม่มีเวลาทำแต่ทำ4 เรื่องให้เห็นเป็นรูปธรรมเอาเดือนละเรื่องพอ
ครับ
รับรองเลยเอา4 ปีข้างหน้าท่านมาอีกก็ได้
นั่นคือกับดักของประเทศไทย
ถ้าชอบก็กดไลค์ ถ้าใช่ก็กดแชร์ อย่าลืมกดติดตามฐานเศรษฐกิจในทุกแพลตฟอร์ม จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆจากพวกเรานะครับ